สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่องเขาใหญ่ Channel อยู่นะครับ ฝนตกเพิ่งหยุดฮะ วันนี้เราก็มางานด่วนทำสวน พอดีเจ้าของบ้านแกจะมาแค่บอกให้ตัดหน่อยแขกจะมา ก็เลยต้องลุยฝนมาตัดให้ ฝนตกเพิ่งหยุดฮะ วันนี้ก็มีตัดสามเครื่องนะ ลูกชายหลานชายนะ ลูกชายสองคน รอบบ้านนี่ก็ตัดแล้วนะ แต่จะกวาดทางนู้น ข้างนอกจะเป็นหญ้าธรรมชาตินะฮะ แต่รอบบ้านเนี่ยจะเป็นหญ้า นวลน้อย หญ้าปลูก อันนี้คือหญ้าธรรมชาติเนี่ย เอาเอ็นตีนะ แต่ลูกชายนั้นเอาใบมีด นี่หลานชายเอาเอ็น เอ็นก็จะกล้าแกว่ง มั่นใจหน่อย แต่ใบมีดไม่กล้าแกว่ง มีก้อนหินด้วยนะ ทำแข่งฝนนะครับ หน้านี้ทำงานลำบากครับ ฝนตก เมื่อเช้ามายังดีๆเลย มันมาตก ก็หยุดไปพักหนึ่ง นี่พอ เอาฝนซาแล้วก็ตัดกันต่อ แกก็โทรมาอยู่กรุงเทพฯ อยู่ตอนนี้ก็น้ำท่วม มาถึง เย็นๆหน่อย แล้วคงจะเสร็จพอดีอะ ลูกชายคนนึงฮะ นี่เมื่อก่อนผมมาก็มาจัดสวนเองนะ ปลูกต้นมงต้นไม้ หลายปีแล้วด้านนู้นก็มีต้นไม้ บ้านก็ทรงสไตล์นี้ก็ชอบอยู่โดดๆกลางป่านะ แล้วการพวกป่าพวกเนี้ยผมก็จะทำให้แกเตียนหมดเลย นี่ก็เอาไม้มาปลูก ปลูกแล้วก็ กระถินออกมา เป็นป่ากระถินนี่แกก็บอกเอาอย่างนี้แหละ แต่มาคนเดียวลูกเมียไม่มี ใบมีดนะ ลูกชายคนเล็กเอาใบมีด วางยากหน่อย ไปไกลๆใบมีด เอ็นก็ไม่เท่าไหร่ ก็ฟาดมั่นใจหน่อยถ้าเอ็นนะ เหวี่ยงได้ความมั่นใจ แล้วมันได้ติดดินเลย แต่ใบมีดเนี่ยก็ถึงพื้นดินไม่ได้ จะข้อเสียตรงนี้ ต้องใช้คน นี่ก็ใช้เอ็นฮะ เอาละครับทุกท่าน ดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องเขาใหญ่ Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวพาไปดูพวกผู้หญิงเขากวาดนะ